เฮ้ย เฮ้ย น้องหม่อน เฮ้ย มึงหยุดนะมึงปล่อยน้องเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันเฮ้ย เฮ้ย สวัสดีค่ะกับสวัสดีพี่ เอฟ ซี คุณลุงคุณป้าที่น่ารักกันทุกๆท่านเลยนะคะก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์อ๋อมแอ๋มนะคะทุกคน วันนี้นะคะอ๋อมก็เดินทางมาที่บ้านพี่แฟดเพื่อที่จะมาหาน้องหม่อนนั่นเองเอาตังมาให้น้องแล้วก็ ซื้อขนมของกินมาให้น้องนะคะตอนนี้ก็เดินทางมาถึงบ้านของพี่แฝดแล้ว แต่ทีเนี้ยเห็นพี่แฝดบอกว่า น้องหม่อนไม่อยู่บ้านน้องหม่อนไปเล่นน้ำนะคะทุกคนแต่ไม่รู้ว่าน้องอ่ะไปเล่นกับใครเพราะว่าน้องต้นไม้เนี่ยไม่อยู่น้องต้นไม้ไปแข่งบอล ที่ต่างจังหวัดนะแต่ว่า น้องหม่อนเนี่ยไม่ได้ไปนะน้องหม่อนอยู่ที่บ้านกับพี่แฝด ก็เดี๋ยว ออมเนี่ยก็เลยว่าเดี๋ยวจะเดินทางไปหาน้องที่ลำธารที่น้องเล่นน้ำแต่ไม่รู้ว่าไปเล่นตรงไหนแต่บอกพี่แฝดไว้ว่าขอไปเล่นน้ำกับเพื่อนพี่แฝดก็ให้ไปนะ โอเคเดี๋ยว เราไปกันเลยดีกว่าทุกคนไปดูว่าน้อง ทำอะไรอยู่ เพราะว่าเดี๋ยว มาแล้วไม่รู้น้องไม่รู้ว่าออกมานะเดี๋ยวต้องไปบอกน้องก่อนว่าเอาของกินเอาอะไรมาให้เนาะ ไหนๆก็ได้มาแล้ว อ่ะนี่ไงพี่แฝดเล็กลงมาพอดีเลย
สวัสดีครับ
<coughs> เมื่อกี้ก็บอก เอฟ ซี ไปแล้วแหละว่าน้องไม่อยู่
สวัสดีครับผมสวัสดีไอพี่น้องอ่อมนะครับผม วันนี้น้อง น้องมอน อยู่
อยู่ที่ลำธารเหรอ
ลำธารน้องไปเล่นน้ำอยู่ซึ่ง น้องเนี่ยไปกับเพื่อนๆอีกหลายคน
อืม
วันนี้นะน้องต้นไม้ไม่อยู่ไปเตะบอล
อืม
น้องไปกับเพื่อนๆคนอื่น ซึ่งเพื่อนๆกันเนี่ยรักกันดีมากหลายคนที่อยู่ที่อ่าริมน้ำตอนนี้ก็คืออ่าเป็นอาราบาชี
อืม อืม
หรือจะไปหาน้องไหมรู้ไง
เออเดี๋ยวออมไปหาเอง
ให้พี่เป็นเพื่อนไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปคนเดียวได้
ไม่อีกแน่ใจนะ ให้พี่เป็นเพื่อนป่ะ
<laughs> ไปได้ไม่เป็นไร
โอเคน้องอยู่ที่ริมทานอาราบาชีเคยไปใช่ป่ะ
เคย
ตรงที่มีชิงช้าใช่ป่ะเออแล้วก็ <laughs> ทุกคนครับพลาดมากเลยมาไม่เจอน้อง
เดี๋ยว จริงๆเอาของกินแล้วก็จะเอาตังค์ไว้ให้อืมก็เดี๋ยวฝากตังค์ไว้กับ
อืม อุ้ยทำไม เนี่ยมันต้องก็ได้อยู่พี่เดี๋ยวพี่ช่วยเอาดูแลเรื่องเงินก็ได้ support เรื่องเงิน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว เอาเก็บไว้ให้น้องซื้อขนมก็ได้อืมแบบเพราะว่าพวกพี่ก็ออกค่ากิน
แม้ตอนนี้คือพอน้องมอนมีงานแล้วเราก็สบายใจแล้วเรื่องเนี้ย
ค่าข้าวอะไรให้น้อง อืม
อย่างน้อยก็ได้เบิกเงินมาให้น้องมอนก็ยังดีไง
อืม
อืม
แต่น่าจะยังไม่ได้เบิกหรอกทุกคนรอผ่านงานก่อนรออะไรมันเข้าที่เข้าทาง
อืม อืม
โอเคยังไงเดี๋ยวออมจะไปแล้วนะเดี๋ยวต้องไป ไปที่ลำธารเพื่อที่จะ
<coughs> มีอะไรก็โทรมานะ
อืมได้ได้
มีโทรมาเดี๋ยวพี่เอาไปหาถ้าต้องการอะไรเพิ่มอ่ะ
อ่ะก็เดี๋ยวของกินขนมอะไรเงี้ยก็ฝากไว้ที่บ้านเลยแล้วกัน
อืม
ก็เดี๋ยวบอกน้องว่าซื้อของอะไรมาให้
เออแล้ว ยังไม่ได้ไปดูเลยว่าน้องหม่อนทำงานเป็นไงบ้าง ที่ทำงาน
อืม
เพราะว่าอยู่ใกล้พี่พี่ไปช่วยดูบ้าง
อืมใช่ก็ฝากดูแล้วเนาะฝากดูด้วยเดี๋ยวไม่งั้นอ่ะถ้าพี่จะ
ไม่ ตอนเนี้ย
ไปดูอ่ะก็ฝากพี่พี่ถ่ายพี่อ่ะถ่าย ให้พี่ เอฟ ซี เขารอชมลุงจวบ
อืม เพราะว่าตอนนี้เห็นว่าฝนตกเนี่ยอ่าบางทีทำบ้างหยุดบ้างเพราะว่า
ทำงาน ใช่ทำไม่ค่อยได้ทำงานไม่ได้ต้องหยุด
ใช่ฝนตกหน้าฝนนะต้องเข้าใจอ่าคนจ้างด้วยนะ
อืม ใช่
นายจ้างก็เออแบบ
ถ้าครั้งไหนวันไหนเขาไม่มีลูกค้าเขาก็ไม่ได้จ้างอะไรเงี้ยทุกคนมันเป็นงานแบบ
ทำอะไรไม่ได้ไงก็ไม่เห็น อืมใช่
งานไม่ได้มีตลอดเนาะ
อืมแต่ก็ยังดีดีกว่าไม่มีอะไรทำ
ก็ว่างก็ไปทำ ใช่ใช่
ดีกว่าไปทำเรื่องไม่ดีนะ
อืมถ้าว่างๆก็ให้ช่วยพ่อพี่แฝดทำงานที่ไร่นะคะทุกคน
แม่พี่บอกอยู่แล้วพอพี่การให้เงินให้กินข้าวให้ข้าวกินแล้วก็ให้พวกตังค์ใช้นิดหน่อยอืม
อืม ไม่ต้องให้ค่าแรงนะให้ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออมไป ไปลำธารก่อนนะเดี๋ยวดูก่อนว่าถ้าน้องขึ้นมาก็อาจจะขึ้นมาพร้อมน้องหรือไม่ก็อาจจะกลับเลยนะ
อืมอืมอืม โอเค มีอะไรโทรมานะ
อาจจะไม่โอเค
นะครับ
ทำไมต้องโทรมา
ก็เผื่อพี่เราเอาของไปให้ไง
อ๋อ <laughs> คนมีคนเขิน โอเคค่ะไป โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็ถึงลำธารแล้วนะคะซึ่งเมื่อกี้เนี่ยเดินไปตรงนู้นนะตรงจุดที่เป็นฝายนะคะ ก็ไม่เจอน้องนะคะทุกคนไม่มีเด็กมาเล่นน้ำนะ ตอนเนี้ยก็ เดินวนอยู่นะว่าน้องหม่อนไปที่ไหน กลัวว่า กลัวนะตอนนี้เดินมายังจุดที่น้องเคยอยู่กับพ่อนะคะทุกคนกลัวว่าน้องจะกลับไปที่บ้านเก่าหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้วันนี้พ่อน้องทำงานน้องไม่น่าจะมานะคะทุกคนก็เลยหาน้องไม่เจอหรือว่าน้องไปเล่นบ้านเพื่อนก็ยังไม่รู้นะแต่พี่แฝดบอกแหละว่ามาเล่นน้ำที่ลำธาร อ๋อมก็มาถึงจุดที่ลำธารแล้วนะทุกคน เดี๋ยวจะถ่ายเป็นกล้องหลังให้ดู ลำธารที่นี่น้ำใสมากพี่ไม่แปลกเลยที่เด็กๆจะชอบมาเล่นน้ำกันนะ ไปเดี๋ยวออมจะให้พี่ๆ เอฟ ซี ดูบรรยากาศก่อน ก่อนที่จะไปตามหาน้องมอนต่อ น้ำใสมากพี่ ลำธารในหมู่บ้านนี่แหละทุกคนแต่ว่ามันจะมีป่าลึกเข้าไปนะบ้านเก่าน้องมอนนะ เป็นป่าลึกเข้าไป ไปเดี๋ยวเราไปดูก่อน ไปดูน้ำก่อนว่าน้ำใสไหม น้ำตรงนี้น่าจะลึกน่าดูนะ เฮ้ยทุกคนจะบอกว่าไม่คิดว่าจะต้องมาตามหาน้องหม่อนที่นี่อ่ะเพราะว่าอ๋อมไม่ได้เอากระเป๋ามานะไม่ได้เอาอาวุธอะไรมาเลยมาตัวเปล่าเลย แล้วก็มากับหมาพี่แฝดวิ่งตามมานะ ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ แต่ว่าพี่แฟนเล็กไม่ได้มาด้วยเขาอยู่บ้านเนาะน่าจะซักผ้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเขา อยู่กับ อยู่บ้านนะ อู้น้องไปบ้านเพื่อนก็ไม่แน่ใจนะทุกคน แต่ถ้าเพื่อความชัวร์เนี่ยอ๋อมอยากจะ เดินเข้าไปด้านในอยู่นะเพราะว่า ด้านในเนี้ยเป็นบ้านเก่าน้องนะคะทุกคนเนี่ยทางเข้าบ้านน้องเนี่ยอย่างนี้เลย เป็นซุ้มเก่าน้องนะอยู่ข้างในนู่นลึกอยู่พอสมควร เสียงอะไรอะ มันผมได้ยินเสียงมันมีคนตัดไม้ เด็กๆเล่นกันเหรอ เฮ้ย ทุกคน แป๊บนึงนะ ออมขอซุ่มดูก่อนนะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย น้องมอน พี่พี่ น้องมอนนะ เฮ้ย แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะทุกคน เฮ้ยมึงหยุดนะมึงปล่อยน้องเฮ้ย เฮ้ยมอนเออ เออเออ
มึงเหรอ
มอนมอนไปมอน มอนไป มอนเออ เออ
เอ้ย
เออ
เอ้ย
มอน มอน
ไอ้เด็กห่านี่เอ้ย
มอนออกไปเออมอน
เอ้ย เอ้ย
ระวัง
ฮะ
เออ ไปไปนะเว้ยเออ
เอ้ย มึง
เออ
มึงดูมันยังวะฮะ
เออ เออ
นี่อย่าเสือกดิวะ
เออ
ฮะ
มอน
มึงเสือกทำไมฮะ
มอนครับ
ฮะ
มอน
ฮะ
โอ๊ยโอ๊ย
ฮะ ไอ้มึงจะไปไหนนี่หน่อย ฮะ
โอ๊ย อย่าทำกู เฮ้ยมึงหยุดมึง ไป มัน มัน เป็นไรไหม มันเป็นไรไหม
ไม่เป็นไร
เจ็บตรงไหนไหม มันเป็นใคร ทุกคน มันไปแล้วนะ
คนที่พ่อมันติดหนี้
ฮะ
คนที่พ่อมันติดหนี้
เป็นคนที่พ่อหนูติด ไปมอนมอนไปก่อนมอน ไป ไปมอน ทุกคนเดี๋ยวอ่อมพาน้องออกไป จากตรงนี้ก่อนนะ มันเป็นคนที่พ่อติดหนี้เหรอ
ใช่
ขอปิดกล้องกันนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปหาที่นั่งคุยกับน้องก่อนนะ ทุกคนตอนนี้อ๋อมก็ ออกมาจากด้านในแล้วนะมันไม่น่าจะตามมาแล้วทุกคนเพราะว่า จุดตรงเนี้ย มีคนมาเล่นน้ำอยู่ทางฝั่งนู้นนะคนเยอะอยู่แต่ถ้าถ้ามองมาก็น่าจะไม่เห็นแต่ว่าก็ไม่ได้ไกลสายตาคนอื่นนะ ก็ อาการน้องเนี่ยน่าจะโดนบีบคอใช่ไหม เจ็บไหมอ่ะ เดี๋ยวจะต้องรีบพากลับบ้านพี่แฝดก่อนเดี๋ยวตอนนี้เมื่อกี้วิ่งออกมากันไกลมากๆแล้วก็เหนื่อยมากตอนนี้ก็ขอนั่งพักก่อนทุกคน แล้วพี่ก็ไม่ได้เอาอาวุธอะไรติดตัวมาเลยเนี่ยหม่อนถ้าแล้วเมื่อกี้มันถามอะไรบ้าง
พอแล้วหมอ
มันถามว่าพ่ออยู่ไหน
เกิดเรียนฟัง
จะทวงตังค์จากพ่อ แล้วน้องหม่อนได้บอกไหมว่าพ่ออยู่ไหนอ่ะ
ไม่บอกขนมไม่รู้
เนี่ยหม่อนบอกว่าไม่รู้ ดีแล้วอย่าให้มันรู้นะว่าพ่ออยู่ไหนอะ แล้วเพื่อนน่ะ
ไม่รู้
เพื่อนหนีไปแล้วมากับเพื่อนกี่คน
ไม่เคย
มากับเพื่อนห้าหกคน ต่อไปนี้ก็ระวังระวังตัวนะไปไหนมาไหนอะ คนเป็น เป็นห่วงน้องมากๆเลยถ้ามาเจอสถานการณ์แบบนี้อไม่รู้ว่าเจ้าหนี้มันรู้ได้ยังไงว่า พ่อน้องมันอยู่แถวนี้นะ ต่อไปเนี้ยอาจจะไม่ลงคลิปแล้วนะอาจจะไม่ต้องไม่ได้ลงคลิปแล้วรู้ว่าถ้าทำคลิปอาจจะไม่ได้ทำคลิป เกี่ยวกับ พ่อน้องหม่อนกับน้องหม่อนนะพี่พี่ เป็นห่วงน้องนะ เลอะหมดเลยเนี่ยโดนมันตีด้วยไหมเนี่ย เมื่อกี้ยังดีแล้วพี่ไปเจอ ไปทันอ่ะ <coughs> อันตรายมาก แต่ว่ามันก็น่าจะไม่ตามมาแล้วแหละ พี่เอาของของขนมของกินมาให้อยู่ที่บ้านพี่แฝดอ่ะ แล้วเป็นไงอยู่กับพี่แฝดดื้อไหม ไม่ดื้อนะ อืม พี่แฝดก็บอกอยู่นะว่าน้องไม่ซนน้องก็ บ่ายๆมาเงี้ยน้องก็มา ขออะไรนะขอไปเล่นน้ำกับเพื่อนๆ แล้ววันนี้ดันเพื่อนกลับไปก่อนแล้ว เพื่อนกลัวโจรเพื่อนหนีทิ้งหนีไปแล้วเหลือแต่ตัวเอง โดนโจรจับอยู่ เขามาทวงหนี้ เนี่ยถ้าพ่อรู้เนี่ยพ่อเป็นห่วงแย่เลยนะเนี่ย เออนั่งพักให้หายเหนื่อยเดี๋ยวพี่พากลับบ้านแล้วนะ ไม่ต้องลงมาเล่นน้ำที่นี่อีกนะ
มึงบอกไง
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย มึงไปไปนะมึงไป
เข้ามา
มึงไปนะ เฮ้ย มันมันลงมัน มัน ไป มึงเป็นใครมึงเป็นใครฮะมึงจับน้องทำไม ฮะ มัน มันหนีไป
ใครกู ใครกู
ไป ไป มันไป มัน มันทุกคนตอนนี้อ๋อมกับน้องหม่อนเนี่ยกำลังจะ <coughs> เดิน กลับนะแล้วก็โทรบอกพี่เล็กแล้ว ตอนนี้พี่เล็ก น่าจะใกล้มาแล้ว พี่เล็ก
เป็นไร
โจร
มันมันที่ไหน
ข้างในอ่ะ
มันไปยัง นี่พี่รีบไปพี่ไม่ทันใส่กางเกงพี่รีบออกมาพี่ใส่บ็อกเซอร์บ็อกเซอร์ตัวเดียวเนี่ย
ผมไม่รู้ว่ามันไปหรือยังอ่ะ เมื่อกี้โทรหาพี่เล็กนะทุกคน พี่เล็กก็รีบมาเลย
มันไปยัง มันเป็นไงบ้าง ไหนดูดิมันรัดคอเหรอ โอ้ แล้ว ไม่ได้อาวุธมาด้วยเมื่อกี้ นี่เหรอวะมึงออกมาดิ มันมันมาทวงหนี้เหรอ ที่พ่อเหรอ
มันใส่เสื้อสีดำกางเกงสีดำแล้วก็ใส่หมวกอีโม่งมาไม่รู้ว่า
แสดงว่ามันตั้งใจจะมาหาพ่อน้องหม่อนโดยเฉพาะเลยนะแต่ว่า พ่อน้องหม่อนอะไม่ได้อยู่ที่นี่ไง มันเจอน้องหม่อนพอดีมันจำหน้าน้องหม่อนได้เยอะอย่างนั้นอะ ถูกไหม
อืม
ยังไงมั้งนั่งมาก่อนนั่งมาก่อน เจ็บพอไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันได้ทำอะไรไหม
ก็นิดหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรอ๋อมไม่เจ็บเท่าไหร่
อย่าให้เจอนะจำมันไม่เปิดหน้าใช่ไหม
มันไม่ได้เปิดหน้ามันใส่หมวก
น้องหม่อนใช่ไหม
มันเป็นพวกทวงหนี้นั่นแหละ
ที่หลังจำไว้ว่าอย่ามาที่หลังแบบนี้อีกคนเดียวนะถ้าผู้ใหญ่ไม่มาด้วยห้ามมานะที่นี่
มากับเพื่อนแต่เพื่อนหนีไปแล้ว
เพื่อนหนีใช่ไหม หม่อนเล่นข้างบนนู้นก็พอนะใกล้ๆกับชุมชนหมู่บ้านนะตรงนี้มันมาไกลมันน่าเล่นก็จริงแต่มันมาไกลมันอันตรายไม่ประเด็นคือข้างในไปที่พักน้องหม่อนไงน้องหม่อนก็เลยคิดว่าตรงนี้จะชินไงไม่เคยมีอะไรแบบนี้ไงแต่สุดท้ายมันมาตามไอ้พวกตรงนี้มาตามเจอแล้ว
อืม
อย่ามาอย่างน้องหม่อนนะ รู้เปล่าไม่ดีนะน้องหม่อนไม่โดนอะไรมันทำอะไรมากอะ
อืม
อันตรายมากเลยนะ แล้วสู้มันได้ไงน้องหม่อนมาใช่
ออกไม้ พอดีถือไม้ออกมาจากข้างในแล้วทีเนี้ยมันเหมือนมันวิ่งข้ามกล้องมาเลยนะมันวิ่งแบบ ไม่รู้ว่ามันมาแอบตั้งแต่หน้า
มาเดี๋ยวพี่ไปดูคลิปอีกทีหนึ่งก็ได้พี่ไปดูคลิปอีกทีหนึ่งมันไปชัวร์นะ
น่าจะน่าจะนะ ทุกคนที่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่รีบไม่รีบหนีนะทุกคน อ๋อมก็รีบสุดความสามารถแล้วมั้ย
ถ้ามันโผล่มาพี่จัดการมาให้ดูเลยตอนน้าต่อตาให้ดูเลย หม่อนไหวไหม น้องหม่อนน้องหม่อนโดนมันตีเลยไหม
โดนโดนไม้โดนไม้ตีแล้วก็ตอนที่ออกไปมันรัดคอน้องอยู่แล้วน้องก็แบบช่วยด้วยช่วยด้วยแบบก็คิดว่าเด็กมันเล่นน้ำกันหรือเปล่า
โอ้ มันทำแม้กระทั่งอ่าหนูน้อยนะเราพูดคำว่าอันนี้ไม่ได้ เราโดนแบน ไม่เป็นไรม่อนเดี๋ยวพี่จะ จัดการให้ไอ้พวกนี้มันเป็นนอกระบบนะ เดี๋ยวจัดการให้ เนี่ยถ้ามันเจอพ่อ
มันน่ามันเป็นพวกนอกระบบใช่ไหมถ้ามันทวงแบบเนี้ยถ้ามันมาแบบทำลายร่างกาย
ถ้า <coughs> ถ้ามันเจอ ถ้ามันเจอลุงจวบอะไรนั้นพี่ไว้น่าจะเอาหนักเลยอะ นี่มันเจอแค่น้องหม่อนนะมันทำขนาดนี้คิดดูดิ
ไปพี่กลับกลับดีกว่าไหม
ไอ้ผมก็รีบมาด้วยใช่ไหมแต่งตัวพี่ผมไม่จับมือเกงกางเกงแล้วออกมาบ็อกเซอร์ตัวเดียว
รีบโทรตอน วิ่งมาอ๋อมบอกพี่แฟดเลยว่าพี่แฟดมาหาหน่อยเนาะ
เหมือนแบบพี่พูดให้เป็นลางก็บอกว่าแบบถ้ามีอะไรให้โทรมา
โดน เหมือนกัน
ให้โทรจริงๆด้วย
ตกใจมากเลยทุกคน ไม่คิดว่าจะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้นะก็ปกติเจอแต่พวกโจรป่าใช่ไหม ไม่คิดว่าจะไปเจอเจ้าหนี้แล้วก็มันเข้ามาทำร้ายอะไรเงี้ย
โอเคงั้นเดี๋ยวเรา กลับก่อนตอนนี้เริ่มมืดละกลัวแบบว่ามันจะโผล่มาอีกไม่ได้กลัวมันจะมาไม่มาแค่คนเดียวมันจะมาเป็นกลุ่มเลย
ใช่ แต่ตอนเนี้ยเหมือนมันจะรู้ละออมว่ามันนั่งแอบฟังออมคุยกับน้องหม่อนบ้างละตอนเนี้ย
อืม
เราต้องหาแผนสำรอง ละ ออมว่าจะไม่ถ่ายคลิป น้องหม่อนกับลุงจวบแล้วอะ
ก็ดีจะไม่เป็นอันตราย ก็ถ้าสมมติให้มันเวลามันผ่านเป็นนานๆก่อนค่อยอัปเดตใหม่
อืม
เนาะ
โอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยวออมเนี่ยจะขอตัวเดินทาง กลับไปที่บ้านพี่แฝดไปส่งน้องก่อนแล้วก็
เสียดายถ้าผมมาด้วยนะผมจะเอาให้ยับเลย
ก็คิดอยู่ว่าคงไม่มีอะไรหรอกก็เลยไม่ได้ชวนพี่แฝดมาเนาะคิดว่าไปแค่ลำธารใกล้ๆน้องน่าจะเล่นน้ำก็ไปเดินบอกน้องเฉยๆไม่คิดว่าน้อง
อืม นี่ขาดเลือดไหลนี่
เออเมื่อกี้วิ่งเลยพี่
โดนบ้าเหรอ
ใช่เท้า
เดี๋ยวไปพัตเตอร์ที่บ้านนะเป็นแผลนะ
เลือดออกเลยทุกคน
น้องมอนมีแผลไหม อืม
เลือดไหลเลยนิดหน่อย
อ๋อนี่มีเชือกไปด้วย โอเคโอเคน้องมอน
นี่
ไป
มันน่าจะถ่ายไม่ได้เดี๋ยวมันจะ
กลับบ้านนะไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวนะน้องมอนยังตกใจกลัวนะ
ลิขสิทธิ์
โอ้
<coughs> โอเค
ไม่ต้องกลัวแล้วไม่ต้องกลัว
ไปไปเดี๋ยวกลับกลับดีกว่าทุกคนก็ขอบคุณพี่ เอฟ ซี นะคะที่เป็นห่วงออมต้องขอโทษ
ไปโชคดีมากไม่เป็นไรวันนี้นะถ้าเป็นอะไรขึ้นมานะพี่จะไม่ไว้ชีวิตมันเลยนะ
ออมต้องขอโทษขออภัยพี่ เอฟ ซี ด้วยที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาออม อาจจะ
ไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกไม่ต้องคิดมาก
อืมต้อง
ไม่เป็นไรก็พอแล้ววันนี้สองคนปลอดภัยก็ดีแล้ว
แบบ ประมาทเกินไปเนาะที่เดินเข้าไปตรงนั้นที่ปล่อยน้องมาเล่นน้ำคนเดียว ออมคิดว่าน้องก็มากับเพื่อนๆเขาก็เลยเออไม่ได้อะไร ก็ประมาทด้วยที่ไม่พกอาวุธที่ไม่ได้เอาอะไรมาเลยเนาะ
ไปออม
ไป
อะไรไปรีบกลับ
เดี๋ยวออมจอดรถไว้นู่นนะข้างนอกนู่นนะ
โอเคโอเค
ไปเดี๋ยวพี่ไปไปกับน้องก็ได้เดี๋ยวออม
โอเคโอเค
ตามไปทีหลัง โอเคทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะที่สำคัญไม่กดข้ามโฆษณานะคะ support ออมอีกหนึ่งช่องทางออมอาจจะไม่ได้ลงคลิปน้องบ่อยๆแล้วต่อไปนี้เดี๋ยวอาจจะมาอัปเดตเรื่องราวน้องให้ฟังก็แล้วกันนะคะทุกคน ก็ วันนี้ถือว่าปลอดภัยมากๆ ก็ถือว่าเป็นบุญ ถือว่าบุญช่วยนะคะ ทุกคน ก็ในใจก็คิดถึงนึกถึงพ่อปู่เอาไว้ในใจพ่อปู่ท่านรองเท้าดีที่ใส่กำไลมาด้วย ก็เลยไม่ได้เป็นอะไรมาก คิดว่ากำไลต้องมีส่วนร่วมบ้างแหละในการ เอาตัวรอดครั้งนี้นะ ก็ เมื่อกี้นะขาไปโดนไข่มันมันน่าจะจุกพอสมควรก็เลย ทำให้มันเนี่ยมีอาการแบบต่อสู้ไม่ไหวแล้ว มันก็เลยหนีนะคะทุกคน โอเค ก็ เดี๋ยวขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนนะทุกคน ขาเท้าเลือดไหลแล้วตอนนี้เลือดออกเยอะมาก โอเค ไป กลับบ้านกันดีกว่า